สวัสดีค่ะ กล้วยค่ะ
เต้ยค่ะ
ปุ้มค่ะ พวกเราเป็นแกนนำประจำฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยกล้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฏิภา กษแก้ว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธิชาเกียรตินวคุณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธิดาชื้นดี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
พวกเราแกนนำทั้งสามคนจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยๆว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
และฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยๆของเรานะคะ ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้อย่างไรค่ะ
อันดับแรกนะคะ ทุกคนต้องรู้ก่อนว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้างค่ะ ประกอบไปด้วย สาม อย่างนะคะ คือ สอง เงื่อนไข สาม ห่วงและ สี่ มิติค่ะ ไปดูกันเลย
ไปเลย หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมาเริ่มกันที่ สอง เงื่อนไขค่ะ เงื่อนไขที่หนึ่งค่ะ เงื่อนไขความรู้ ความรู้ที่ผู้เรียนจะต้องมีก่อนนะคะ หนึ่งค่ะ ความรู้เกี่ยวกับวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของกล้วย การเตรียมสาร และการดูแลแคลลัสของกล้วยค่ะ สองค่ะ ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากกล้วยค่ะ สามค่ะ ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการการทำงานของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ และสี่ค่ะ ความรู้เกี่ยวกับงบประมาณที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมนี้นั่นเองค่ะ เงื่อนไขต่อมานะคะ เงื่อนไขที่สองนั่นก็คือเงื่อนไขคุณธรรมค่ะ คุณธรรมของผู้เรียนที่จะทำให้การเรียนรู้นี้สำเร็จนะคะ หนึ่งค่ะ ผู้เรียนจะต้องมีความรับผิดชอบในงาน ที่ตัวเองได้รับมอบหมายค่ะ สองค่ะ ผู้เรียนจะต้องมีความขยันอดทน และต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นสามห่วงนะคะ ห่วงแรกก็จะเป็นความพอประมาณนะคะ มีอยู่สามหัวข้อย่อย หัวข้อย่อยที่หนึ่งก็จะเป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในปริมาณที่พอดีค่ะ หัวข้อย่อยที่สองก็จะเป็นการสร้างอุปกรณ์ในการทำกล้วยฉาบเองค่ะ ต่อมาหัวข้อย่อยที่สามนะคะ ก็จะเป็นการใช้ทุกส่วนจากกล้วยได้อย่างมีประโยชน์และคุ้มค่าค่ะ ต่อมาห่วงที่สองก็จะเป็นการมีเหตุผลนะคะ การมีเหตุผลเนี่ยมีอยู่สองหัวข้อย่อยค่ะ หัวข้อย่อยแรกก็จะเป็นหนึ่งการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม่ให้กล้วยกลายพันธุ์ย่นระยะเวลาในการเพาะพันธุ์กล้วย แล้วก็ได้ผลผลิตที่เยอะค่ะ ต่อมาหัวข้อย่อยที่สองนะคะ ก็จะเป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนพลังงานไฟฟ้าค่ะ ต่อมาห่วงสุดท้ายก็จะเป็นการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองนะคะ มีอยู่สามหัวข้อย่อยค่ะ หัวข้อย่อยที่หนึ่งก็จะเป็นการ รู้จักวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยนะคะ ต่อมาหัวข้อย่อยที่สองก็จะเป็นรู้วิธีการแปลผลิตแปลผลผลิตจากกล้วยนะคะ ต่อมาหัวข้อที่สุดท้ายก็จะเป็นการรู้จักวิธีสร้างพลังงานตู้อบ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
ในส่วนของสี่มิตินะคะ จะมีเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม เริ่มด้วยเศรษฐกิจ เราจะมีความรู้ในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับตนเอง และเพิ่มผลผลิตให้ตรงกับความต้องการของท้องตลาด และเราจะมีทักษะในกระบวนการวางแผนการทำงานก่อนลงมือปฏิบัติธรรม การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและการแปรรูปผลผลิตจากกล้วย และด้านค่านิยมเราจะได้รู้ในเรื่องของการประหยัดอดออม ต่อไปด้านสังคม เราจะได้รู้ในเรื่องของการที่เราสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่นได้ และจะมีทักษะเช่น การจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับกล้วย เช่นฐานแม่กล้วยของเรานั่นเอง และค่านิยมเราจะถูกปลูกฝังค่านิยมในเรื่องของการประกอบอาชีพอย่างสุจริต ต่อไปสิ่งแวดล้อม เราจะได้รู้ในเรื่องของการถ่ายทอดภูมิปัญญาการแปรรูปผลผลิตจากกล้วย ให้สามารถเก็บได้นานยิ่งขึ้น และเราจะมีทักษะการดูแลสภาพแวดล้อม ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ด้านค่านิยมเราจะได้รู้ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรพืชให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด อันดับสุดท้ายคือวัฒนธรรม เราจะได้รู้ในเรื่องของการลดใช้พลังงานไฟฟ้าในการอบกล้วย และจะมีทักษะการเพิ่มออกซิเจนและพื้นที่สีเขียวให้กับโลก และการนำส่วนต่างๆของกล้วยที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยไปทำปุ๋ยเพื่อให้ได้ประโยชน์ต่อไป และอันสุดท้ายคือค่านิยม เราจะได้รู้ในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น จากการแปรรูปผลผลิตจากกล้วย ขอบคุณค่ะ Eco Dryer หรือตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นตู้ที่ใช้หลักการ Greenhouse Effect และเป็นตู้ที่นำพาความร้อนธรรมชาติ กล้วยที่ตากในตู้นี้จะสุกพอดีเนื่องจากอุณหภูมิคงที่ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิตของกล้วยนะคะ ในการเพาะพันธุ์ของกล้วย ไม่ให้กลายพันธุ์แล้วก็เพิ่มแบบว่าย่นระยะเวลาของกล้วยในการปลูกกล้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของโครงงานนะคะ ก็จะมีตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ และการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของกล้วยค่ะ และยังสามารถนำไปต่อยอดเป็นแยมกล้วย กล้วยตาก กล้วยฉาบ และยังสามารถนำใบตองไปทำเป็นภาชนะได้อีกด้วยนะคะ และยังสามารถนำต้นกล้วยไปทำน้ำหมักชีวภาพได้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสุรเชษฐ์เยียจันทร์
ดิฉันนางสาวภัทราพรปัญญาวงศ์ พวกเราสองคนเป็นแกนนำนักเรียนในฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยกล้วย ในกิจกรรมการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ครับผมซึ่งจะมีวิธีการและขั้นตอนเข้าห้องอย่างไร ไปฟังที่ภัทรพรพูดกันเลย
ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เป็นห้องที่ปลอดเชื้อ ฉะนั้นแล้วในการเข้าใช้งานนะคะ ผู้ที่เข้าใช้งานจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดกาวน์แบบนี้ค่ะ
และการที่จะเข้าไปในห้องนั้นต้องผ่านการพ่นแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแบบนี้ครับ
ทุกคนก็คงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของเรานั้นเป็นยังไง งั้นไปชมกันเลยค่ะ Let's go!
Let's go.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแก้วบุรบรรณสาร ก่อนที่เราจะเข้าห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เราก็จะทำการตัดแต่งหน่อกล้วยค่ะ เพื่อจะนำไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ มาดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือต้นกล้วยที่ได้มาจากแม่พันธุ์ เราจะนำมาตัดแต่งหน่อกล้วยเพื่อเข้าห้องเพาะเลี้ยงค่ะ และนี่นะคะคือ หน่อกล้วยที่เราได้ทำการตัดแต่งแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะทำมาทำการล้างน้ำเปล่าค่ะ เราจะทำการเปิด ใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ผสมกับซันไลต์ค่ะ แล้วก็ทำการล้างค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ และต่อไปนะคะคือการล้างน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ทำการใส่น้ำเปล่าลงไปในบีเกอร์นะคะ นี่ค่ะ พร้อมที่จะเข้าห้องปฏิบัติการแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภูชยาชนากร วันนี้รับหน้าที่พาทุกท่านมาดูขั้นตอนการทำอาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ อาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะจำนวน สามร้อยมิลลิลิตร จะต้องมีส่วนผสมวุ้นจำนวน สองจุดหนึ่ง กรัม น้ำตาลจำนวน เก้า กรัม และปุ๋ย เอ บี อย่างละ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตรค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะผสมน้ำ กับน้ำตาลและวุ้นคนให้ละลายในน้ำอุณหภูมิปกติก่อนค่ะ ใช้ช้อนคนสารนะคะ คนให้ละลายค่ะ เมื่อละลายในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราจะเติมปุ๋ย เอ ปุ๋ย บี ค่ะ อย่างละ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตรนะคะ ใช้ไซลิงในการตวงนะคะ เมื่อระดับหนึ่งแล้วนะคะ เราจะนำขึ้นหม้อต้มค่ะ เมื่อคนไปสักพักนะคะ จนสังเกตได้ว่าน้ำเริ่มจับตัวเป็นวุ้นนะคะ เราก็จะวัดอุณหภูมิให้ได้ประมาณ หกสิบ องศาค่ะ เมื่อเราได้อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศาแล้วนะคะ ก็จะใส่ไฮเตอร์ เพื่อฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็คนต่อไปนะคะ จนกว่าจะได้วุ้นตามที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราได้วุ้นที่จับตัวเป็นก้อนตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำวุ้นนี้นะคะ เทใส่ถ้วยแก้วค่ะ นี่นะคะ พอเราเทน้ำวุ้นใส่ถ้วยแก้วไว้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ เราก็จะได้อาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่พร้อมนำไปใช้งานแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้อาหารเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะย้ายชิ้นส่วนกล้วยที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วนะคะ ลงไปในอาหารเพาะเลี้ยงค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำในตู้ย้ายเนื้อเยื่อที่มีการฆ่าเชื้อด้วยหลอดรังสี ยู วี ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เนื่องจากจะต้องปลอดเชื้อมากที่สุดในระหว่างการทำเราจะไม่พูดคุยนะคะ แล้วก็ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งค่ะ ที่เอามือออกมาจากตู้ค่ะ ขั้นตอนการเอาชิ้นส่วนกล้วยนะคะ วางในอาหารเพาะเลี้ยง อุปกรณ์ที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะ ทั้งหมดถูกฆ่าเชื้อด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในตู้แล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อความแน่ใจเราก็จะลนไฟฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้กลางอากาศสักครู่เพื่อให้คลายร้อนค่ะ ก่อนที่จะเอามาสัมผัสกับชิ้นส่วนกล้วยค่ะ การตัดชิ้นส่วนกล้วยนะคะ เราจะใช้ใบมีด หั่นส่วนที่ตายแล้วนะคะ จากการที่เราฟอกฆ่าเชื้อด้วยไฮเตอร์ค่ะ ไฮเตอร์ที่เราใช้นะคะ ถ้าฟอกครั้งเดียวเราจะมีความเข้มข้น ทั้งหมด สี่ ลำดับนะคะ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ ใสๆที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือหน่อกล้วยค่ะ ที่จะเจริญเติบโตในอาหารเพาะเลี้ยงของเรา ความจริงแล้วนะคะ เราสามารถตัดแบ่งเป็นหลายๆส่วนนะคะ เพื่อที่จะ แยกเป็นหลายๆแก้วก็ได้ค่ะ แต่ว่า ครั้งนี้เราต้องการให้ทั้งหมดเนี่ยเติบโตอยู่ในแก้วเดียวก่อนค่ะ แล้วก็ ค่อยไปแยกนะคะ ตอนที่เรา ใส่ลงในอาหารเพาะเลี้ยงแก้วใหม่ค่ะ หลังจากที่เราได้ชิ้นส่วนกล้วยแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอาลงไปในแก้วที่มีอาหารเพาะเลี้ยงอยู่นะคะ ก็จะต้องลนไฟนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อรอบปากแก้วก่อนค่ะ ชิ้นส่วนที่ได้นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าไม่มีสีดำๆนะคะ ซึ่งมาจากการที่เนื้อเยื่อตายแล้วค่ะ จากการที่เราฟอกฆ่าเชื้อ ก่อนที่จะปิดฝาก็ต้องลนไฟฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ชิ้นส่วนกล้วยที่อยู่ในอาหารเพาะเลี้ยงแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็จะย้ายชิ้นส่วนกล้วยไปในอาหารเพาะเลี้ยงแก้วใหม่ค่ะ ต้นกล้วยนะคะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ แล้วเราก็จะมาดูอีกทีนึงนะคะว่าต้นกล้วยเนี่ยเจริญเติบโตพอที่จะลงแปลงปลูกต่อไปหรือยังค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจาตุพัฒน์อภิชนศรีวิยกุล แกนนำนักเรียนฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยกล้วย และในวันนี้จะเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยสุกงอม เป็นกล้วยตากครับผมด้วยอุปกรณ์นี้ก็คือตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ครับ เรามาเรียนรู้หลักการทำงานของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์กันเลยนะครับผม โดยรอบๆเนี่ยจะมีแผ่นโพลีคาร์บอเนตครับ มันจะใช้หลักการเดียวกันกับ Greenhouse Effect หรือแก๊สเรือนกระจก จะเป็นการกักเก็บพลังงานความร้อนไว้ไม่ให้ออกไปครับ โดยด้านในเนี่ยก็จะมีแผ่นสีดำเพื่อดูดความร้อนไว้ครับ เราได้มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแปลงพลังงานแสงเป็นพลังงานไฟฟ้ามากักเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ครับผม โดยเรามีพัดลมและหลอดไฟเพื่อเปิดใช้งานในตอนกลางคืนด้วยครับมันจะนำพลังงานจากข้างในแบตเตอรี่เนี่ยมาใช้งานครับผม พัดลมจะเป็นการดูดความชื้นเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อรา หลอดไฟจะเป็นการย่นระยะเวลาครับในการทำ เรามาทดลองเปิดกันดูเลยนะครับ อย่างที่เห็นครับผมใช้ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวธนชยาโจลเจน
ดิฉันนางสาวสุพิชาพัสดาค่ะ
เราสองคนเป็นแกนนำนักเรียนจากฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยกล้วย หลังจากที่ได้เรียนรู้ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แล้ว วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำกล้วยตากกันค่ะ
โดยกล้วยที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นกล้วยที่สุกงอมค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกล้วยมาแช่ในน้ำเกลือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ยางของกล้วยหลุดออก แล้วก็ให้สีของกล้วยเป็นสีดำค่ะ ผ่านมาแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะนำกล้วยลงไปใส่ในถาดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเข้าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานำกล้วยไปแช่ในน้ำเกลือแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์กันค่ะ
หลังจากผ่านมาสองวัน เราจะมาดูกล้วยตากของเราที่อบโดยตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์กันนะครับ และนี่คือกล้วยตากที่เราได้จากตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ของเราครับ และต่อไปเราจะนำไปบรรจุในบรรจุภัณฑ์ในฐานบ้านกล้วยๆของเรากันครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อพี่วิงนะคะ พี่มาจากฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยๆค่ะ วันนี้เนี่ยพี่จะมาเอาผลผลิตจากต้นกล้วยต้นเนี้ยไปทำของทานเล่นให้น้องๆได้ลองชิมค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรไปชมกันเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกล้วยฉาบกันค่ะ ส่วนประกอบของเรานะคะก็จะมีเกลือค่ะ น้ำตาล ปูนแดง มะกรูด มะนาว เนยสดรสจืดค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันที่ใช้ไว้สำหรับการทอดค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นกล้วยค่ะ ที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำใส่ลงในกะละมัง เสร็จแล้วเราก็จะหั่นมะกรูดกับมะนาวเนี่ยลงไปค่ะ ที่เราใส่พวกนี้ลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เนี่ยกล้วยที่เราแช่นะคะ มันดำค่ะ มันจะได้ขาวๆค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ พอเราเตรียมน้ำแช่กล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นกล้วยค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกกล้วยกันนะคะ เราหั่นหัวแล้วก็หั่นท้ายออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผ่าครึ่งอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าอย่าผ่าหมดนะคะ ผ่าแค่เปลือก จะผ่าแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ แง้มเปลือกออกมาหน่อยนึงเพื่อที่จะได้แกะได้ง่ายค่ะ แล้วก็แกะ ตอนแกะอันนี้นี่ต้องห้ามไม่ให้เปลือกกล้วยแล้วก็ใยของเปลือกกล้วยอยู่เลยนะคะ เพราะมันจะทำให้กล้วยของเราเนี่ยดำ พอเราเห็นว่าเปลือกกล้วยนะคะ ไม่มีอยู่บนเนื้อกล้วยของเราแล้วเนี่ย เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ อย่างนี้เลย พอเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้วยเนี่ยมาแช่ไว้ในน้ำที่เราเตรียมไว้อะสิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้วยที่เราแช่ไว้จากน้ำมะกรูดมะนาวเนี่ยมาใส่ลงในน้ำปูนแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำปูนแดงที่เราผสมทิ้งไว้แล้วเนี่ยมาผสมกับน้ำเปล่าอีกทีนะคะ เอามาแช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ ในน้ำปูนแดง แช่ไว้พอๆกับน้ำมะกรูดมะนาวเลย พอเราแช่น้ำปูนแดงครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ เดี๋ยวเราล้างกันเลยนะคะ พอเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาซับกล้วยให้มันแห้งนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาสไลด์กล้วยเพื่อที่จะเอาไปทอดนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยต้องระวังมือกันด้วยนะคะ เออนี่นะคะจะสไลด์ให้มันเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ ตอนนี้นะคะเราก็สไลด์กล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปทอดกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอน้ำมันให้เดือดอยู่นะคะ มันเป็นขั้นตอนที่ทุกคนต้องระมัดระวังตัวนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบมีพี่เจวายถือยืนช่วยถือกล้วยค่ะ จะได้ไม่แบบ ไม่ช้าเกินไปนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำมันก็ได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้วยเนี่ยใส่ลงไปทอดได้เลย เราต้องค่อยๆใส่ทีละชิ้นนะคะ เพราะว่ากล้วยมันจะได้ไม่ติดกันค่ะ มันจะได้ออกมาสวยงามนะคะ อันนี้เราก็ทอดจนมันเหลืองนะคะ ถึงจะเอาขึ้นมาได้ ตอนนี้นะคะน้องๆ เราก็ได้ทำการทอดกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นการฉาบกล้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้ว แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ แล้วก็คนนะคะ คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่ม ตามที่น้องๆชอบเลยนะคะ ว่าชอบหวานหรือว่าชอบน้อย เราก็ใส่เนยลงไปเลย เราจะคนจนเนยมันละลายนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำตาล พอมันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่กล้วยที่เราทอดทิ้งไว้เนี่ยลงมาฉาบค่ะ พอเราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทลงไปเลยนะคะ เราจะได้คลุกมันได้ง่ายๆ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการคลุกกล้วยนะคะ เราต้องค่อยๆคลุกจะได้ไม่ทำให้กล้วยของเราเนี่ยแตกได้นะคะ พอเราคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลของเราเนี่ยเคลือบผิวกล้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยฉาบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องๆ การทำกล้วยฉาบเนี่ยมันไม่ได้ยากมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของพี่ๆแล้วนะคะ พี่ๆเนี่ยที่มาจากฐานการเรียนรู้บ้านกล้วยๆเนี่ยก็ต้องขอจบการนำเสนอการทำกล้วยฉาบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย